ส่องภารกิจสายฟ้าพายุ บุกสวนคุณยายหนิง ติดดินสู้แดดสู้ลม เกิดมาบนกองเงินกองทองเลยก็ว่าได้ค่ะ พ่อแม่เนี่ยพร้อมที่จะ support ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่เด็กเลยสำหรับฝาแฝดสายฟ้าพายุ ที่มีคุณพ่อเป็นถึงนักธุรกิจหมื่นล้านอย่างน็อตวิศรุต และก็มีคุณแม่เป็นถึงซุปตาระดับแถวหน้าของวงการบันเทิงอย่างชมพู่อารยา แต่ก็ต้องชื่นชมบ้านนี้เขาเลี้ยงลูกได้ชิลมากๆเลยล่ะค่ะ ปล่อยตามธรรมชาติติดดินเรียบง่ายสุดๆ ว่าจากตารางงานเมื่อไหร่เนี่ยคุณแม่ชมพู่ก็มักจะพาลูกๆทั้งสามคนสายฟ้าพายุและน้องเกลไปเที่ยวเล่นใช้ชีวิตอยู่บ้านสวนของคุณยายหนิง และล่าสุดยายหนิงนั้นก็ได้ทำคลิปภารกิจปล่อยไก่ ห้าสิบ ตัว วิถีชาวสวนที่ยายหนิงสอนหลานๆ ซึ่งงานนี้เด็กแฝดนั้น happy enjoy มากๆ พี่ๆนั้นช่วยงานกันแบบขยันขันแข็งกันเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่างานนี้ได้รับเสียงชื่นชมไปไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ บ้านเนี้ยเขาเลี้ยงลูกติดดินของจริง และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ